ไม่เที่ยวน้อยไทยไปที่ท้องท้องบอกเลยบอกไหม
หลายที่ที่ผมเงินด้วย
โอ้ หลาเอ้ยบ่าอีหล่า อาดหนาอายุยืนยาวกว่านี้
มาเจอน้ำโตแล้วก็น้ำรู้
เอ้ย เออ
มา
ปี
ออกมาแล้วปีอยู่ก็ตายหรอก
ไปเด้อบัด
พอปีไปใหญ่สิพอสองปีไปพอปีไป
อืม
รอดเดือนรอดปีนี้รอด
ยังทันฮอดปีอยู่
นี่ปีหรือว่า
เดือนนี่เดือนเดือนสองเดือนนี่ละ
งอนี่ งอตัวนี้
อันนี้รอดปีอยู่ก็ตายหรอก
ลูกดีอยู่
ที่พ่อข้างอีฝน
โอ้ก็มือเดียวก็งอกกินหญ้ากินน้ำกินหยังเนี่ย
เออ
กินมือเดียวบ่กินน้ำกินหญ้ามือเดียวยังไม่ไข่
เด้อบัด หลาเอ้ย
ลูกคน
มีฝนออก
เขามันบ่ตีเขา
อืม ผมแล้ว
เขามันเขามัน เขาสีเขามัน
เออเขาบ่ปลูกเขา
เขา
มันหัวเขา มันหัวเขา บัก บักยังกับคือยากเลย
เอาหยังมาเสียบไว้ง่อยแล้วว่าหาอัน <coughs> หญ้าหยังมา
มาเด้อ
เสียบไว้พ่น
มาไฟเกิดมาวิไลอยู่ที่มพ่อคุ้ยมันตาย